ครับ
สวัสดีครับผมชาวพงษ์อ้อนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับโครงการดีๆของท่านนายกโยธินพงษ์อ้อนะครับแล้วก็ผู้บริหารแล้วก็ในส่วนของอบตท่าตูมนะครับที่ได้จัดโครงการสานฝันกีฬาสู่อาชีพนะครับโดยที่โครงการนี้นะครับก็จะ
สวัสดี
เปิดสร้างโอกาสนะครับให้เด็กๆสร้างแรงบันดาลใจโดยที่เชิญนะครับนักกีฬาทีมชาติทั้งสองคนมาร่วม สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆแล้วก็มีครูมาเปิด Academy สอนฟุตบอลให้น้องๆชาวตำบลท่าตูมครับได้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็สร้างความแข็งแรงแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดครับผม
นำตัวหน่อยครับเชิญจากด้านนี้หน่อยก็ได้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟพิชิตใจบุญครับผม เป็นคนจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมบอยจตุรงค์พิมพูลครับเป็นคนลีครับ
อ่ามีอ่ามีประสบการณ์จีนนะไปติดทีมชาติไทยนะครับอ่ายัง
ต้องขอขอบคุณโครงการก่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนโครงการต่างๆบริษัทห้างร้านนะครับที่เข้ามาช่วยกันผลักดันงานนี้ถ้าถ้าไม่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยนอกจากอบตท่าตูมแล้วเนี่ยครับทางบริษัทห้างร้านที่เข้ามาสนับสนุนนะครับให้กิจกรรมดีๆแห่งนี้สวยงามยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ขอฝากนะครับสนามกีฬาโป่งไผ่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับจะ มาออกกำลังกายกันได้นะครับเรามีทั้งสนามแบดลู่วิ่งสนามฟุตบอลฟุตบอลนะครับสนามเด็กเล่นและในอนาคตต่อไปก็จะมีบาสเกตบอลอะไรต่างๆนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับทุกคนในตำบลท่าตูมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับยังไงเชิญชวนมาออกกำลังกายกันครับผม
อ๋อ
โอกาสหน้าเราก็อยากจะจัดเป็นกิจกรรมเพื่อสร้างโอกาสให้น้องๆต่อไปนะครับในรุ่นที่สองรุ่นที่สามรุ่นที่สี่แล้วก็ต่อไปก็อาจจะมีกิจกรรม
โอ้
ทางด้านกีฬาทางด้านอื่นๆเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆครับไม่ว่าจะเป็นมวย
อ่า
แบดมินตันอะไรเงี้ยครับเราทางอบตท่าตูมก็อยากจะจัดให้ทาง พี่น้องเยาวชนชาวตำบลท่าตูมได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะสองทั้งสองทั้งสามท่านนะฮะที่มาอ่าให้ให้ให้คำแนะนำดีๆแล้วก็ขอบคุณที่สละเวลามาทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมนะครับอ่าก็ขอขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเราได้พบกันอีกนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานแล้วก็ผู้จัดงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ถ้าน้องๆตั้งใจ ฝันที่จะเล่นฟุตบอลแล้วก็ไปให้มันสุดครับ ตั้งใจซ้อมเชื่อฟังโค้ช ทำให้มันเต็มที่ในการซ้อมในแต่ละวันนะครับ ก็พี่ก็เชื่อว่าถ้าน้องๆตั้งใจจริง ๆ ก็มันไม่ยากครับที่จะเราเป็นที่เราจะไปเป็นนักกีฬาอาชีพได้ครับขอบคุณครับ
นะขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านนะครับ ที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะฮะน่าจะไหวฮะ อ่าเสียงปรบมือพี่ๆทั้งสองคนด้วยครับน้องๆครับ อ่ะ กีฬาสร้างแรงบันดาลใจนะครับ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจด้านกีฬาให้กับน้องๆนะฮะในครั้งนี้ อ่ะลำดับต่อไปเชิญพี่ยอดครับพี่ยอดมาโชว์อีกคนหนึ่งพี่ยอดพี่แซม <laughs> อีกคุณอ่ะเสียงปรบมือให้พี่ๆด้วยครับอ่ะพี่ๆอย่าเพิ่งไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเตรียมถ่ายรูปร่วมกันแป๊บหนึ่ง